จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นหนึ่งในหลายจังหวัดชายแดนของไทยที่มีความหลากหลายด้านวัฒนธรรม และความหลากหลายของประชากรจากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ ศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดตั้งขึ้นตามพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อพัฒนาอาชีพของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อพัฒนาคน พัฒนาอาชีพ อนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมให้มีอาชีพเสริม การทอผ้า การปลูกหม่อนไหม ดำริให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวแม่ฮ่องสอนให้มีคุณภาพ บ้านแม่กวางเหนือ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวปกาเกอะญอ หรือชาวกะเหรี่ยง มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อันเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยเสน่ห์ของชนเผ่า ผูกโยงชีวิตบนฐานทรัพยากรธรรมชาติ และการทำไร่หมุนเวียน อันสะท้อนถึงภูมิปัญญาในการจัดการพื้นที่ อาหาร ทรัพยากร และการอนุรักษ์ผืนป่าผืนดิน สมถะเรียบง่าย เห็นได้จากเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่ถักทอเรียบง่าย ไม่มีการประดับตกแต่งมากมายนัก ด้วยลวดลายดั้งเดิมที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร การทอผ้าของกลุ่มทอผ้าบ้านแม่กวางเหนือ จึงกลายเป็นซิกเนเจอร์ของชุมชนแห่งนี้
ตั้งแต่เกิดมานะคะจำความได้อะแล้วก็ เห็น แม่แม่ป้าป้าเขาทอแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ประยุกต์เหมือนตอนนี้ค่ะก่อนหน้านั้นก็ทอมาละแต่ไม่มีที่ขายอะค่ะ พอดีพชเข้ามาก็เลยพชก็เลยส่งเสริมอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เริ่มทอแล้วก็เอาเด็ก วัยรุ่นนะคะเข้ามาทอด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มมีการพัฒนานะคะก็เลยประยุกต์ขึ้นมาให้ ได้ขายอย่างเงี้ยค่ะจากด้านเดิมเนาะมีแต่ทอสวมธรรมดาธรรมดาตรงนี้มีเป็นเสื้อกั๊กอย่างเงี้ยค่ะ แต่รุ่นเดิมไม่ค่อยได้ใส่พอดีลูกค้าบอกว่าใส่แล้วก็หลุดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเปลี่ยนเป็นด้ายแทนลาย ใบไม้อย่างเงี้ยค่ะทำเป็นแต่ถ้าเขาปักก็ปักเป็นรูปช้างก็มี ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ ผ้าที่ว่าแปรรูปนะคะ ให้ดูทันสมัยอย่างเงี้ยค่ะแบบ มีชุดเอี้ยมชุดอันเนี้ยค่ะ ส่งออกถ้าเขาสั่งก็ส่งอย่างเงี้ยค่ะตามออเดอร์ค่ะเขาโทรหาก็เลยบอกต่อลูกกลุ่มเพราะว่าถ้ามันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามาเที่ยวแวะมา อุดหนุนเสื้อผ้าที่เราทอ บ้านแม่กวางเหนือค่ะ
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ดำเนินโครงการสืบสาน รักษา ต่อยอด งานศิลปาชีพแม่ฮ่องสอน เพื่อให้การสนับสนุนส่งเสริมงานศิลปาชีพของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และมีนโยบายในการเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปาชีพ สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต และมีเป้าหมายเพื่อขยายผลสู่ประชาชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยดำเนินยุทธศาสตร์การพัฒนาส่งเสริม การบริหารจัดการ การประชาสัมพันธ์ และการตลาดเพื่อยกระดับการพัฒนา และออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐาน เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ส่งเสริมให้ราษฎรที่ยากจนมีอาชีพเสริมและรายได้เพิ่มขึ้น สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน